น้องโต balance ร่างกาย balance
หยอดวันกลับวันที่ 4ถึงจะออกมาสำเร็จรูป
ไปอาลัวบ้านครูปานีค่ะ เป็นญาติของเพื่อนครูป้อม เป็นบ้านสวนอย่างสบายเลยอะ สบายมากเลย
นู่นกระทะทองเหลืองมาดูเขาทำข้างใน
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะคะ ข้างในกรอบข้างในนุ่ม
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกร้านกาแฟสโนซีแอทเอกัมพูชาทางด้านซ้ายไป
อาลัวบ้านครูปานี ทำขนมหลายอย่าง
คนอื่นเข้าไปก่อนนะ
ยังถนนดำเนิน
ไหนอะไหนอะไหนค้าท้าทองเหลืองอะสวัสดีค่ะ
ฮะ อันนี้ ไปถ่ายเนี่ยที่เขาตากอยู่อะแล้วนี่ของ
โอ้นี่อันที่ตากคืออาลัวเหรอคะ
จ้ะ
ว้าวมา
3 วันนะทำไปจะได้
โอ้โห
วันวันหยอดวันกลับวันที่ 4ถึงจะออกมาสำเร็จรูป
3 วัน
3 วันวันที่ 4ถึง ตากแดดแล้วเข้าตู้อบ
หนูนึกว่ามันกวนแล้วก็ออกมาแบบแห้งเลย
เข้าตู้อบ โอ้ยไม่ได้
เหมือน
handmade ทั้งนั้นเลย
ไอ้ข้าวเหนียวแก้วอะไรประมาณนั้นน่ะ
ไม่เหมือนกันทำไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วอบแล้วเดี๋ยวเข้าตู้อบก็ต้องใช้ ขดลวดแล้วก็มีพัดลมเป่า
โอ้ หลายขั้นตอนมาก
หลายขั้นตอน handmade
แล้วถ่ายทอดไว้ให้ลูกหลานบ้างหรือเปล่าอะคะเนี่ย
หลานไม่เอา
ฮะ
หลานไม่เอาหมดรุ่นนี้นี่ฉันนี่ก็78แล้ว
โห
ก็น้องสาวคนที่ทำนั่นก็72 72 73น้อง
น้าชื่อป้าปานีอะเหรอคะ
ไม่ฉันเป็นพี่สาว
อ๋อ
พี่สาว ปราณีน้องสาว
อืมเนี่ยถ้าหมดรุ่นนี้หมดแล้ว
เออหลานเขาไม่เอาเขา
แวะมาชมมาเที่ยวนะคะ มาช่วยอุดหนุน บ้านทรงไทย นี่ยังมีคนอยู่ไหมคะเนี่ยหลังนี้
สมัยเนี่ยรัชกาลที่ 5 เป็นไม้สักทอง
โอ้โห ไม้สักทองสมัยรัชกาลที่ 5 สบายมากเลย
ด้าน
ขนมอะไรอะคะ
อรัวค่ะ
อ๋อ นี่ก็คืออาลัว ก็มีน้ำตาลทรายกะทิเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้ำตาลทรายกะทิ
ตาลทรายกะทิแป้ง
ใช้เวลากวนนานเท่าไหร่ได้คะเนี่ย เยอะมากเลยเนี่ย ก็คือพอรุ่นนู้นก็รุ่นนี้ไปใหม่อีก
ใช่ค่ะ
ทำรุ่นต่อรุ่นเลย ได้วิชาไปทำเองได้ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย แล้วถ้าเราคนไปเลยไม่ได้อะกวนแบบคนไปเลย ไม้พายอะ
ไม่ได้ มันไม่เข้ากัน ต้องตีแป้ง
อืม
กับกะทิแล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันก่อน
อืม ถึงจะมากวนได้
ถึงจะมากวนค่ะ
พระไซส์ใหญ่ซะด้วย เราไม่ไหวอะของเราเราไม่ไหวแน่ แต่น้องเขา balance ร่างกาย balance เครื่องหยอดเลยนะเนี่ย
มาเดี๋ยวลองชิม
ขอบคุณนะคะ
มันต้องให้ก้นมันเปียกมันต้องอบอีกคืนหนึ่ง รับรองว่าไม่เหมือนของคนอื่นอร่อยอร่อย
โหยอร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในไงเนี่ยมัน ยังไม่ก้นมันยังไม่แห้งไงต้องอบอีกคืน
อันนี้คือเราต้องพลิกให้มันอีกด้านหนึ่งแห้งเลยฮะไปตากใหม่
ใช่ใช่ใช่เอา ไม่ต้องตากเข้าอบเข้าตู้อบอ๋อ
อ๋ออบเลย โอ้ยหลายกรรมวิธีกว่าจะได้
ก็กว่าจะได้แย่ ถ้าใช้มือไม่ทันหรอก ต้องใช้เครื่องนะ
เครื่องหยอดอาลัวนะคะ นี่ แล้วก็เขาเทอาลัวใส่ในนี้ ทำไมเขาไม่ทำรูให้มันเยอะกว่านี้เนาะ มีหน่อยเดียวเองอะ แล้วก็ลงไปในถาด
จะทำเอง
อันนี้
ปิ้งต้มอ๋อ
คุณเด่นเขา
ถ่ายรูป
ฮะ ข้างล่างลูกอะไรอะคะเนี่ย
ข้างล่างคือตะลิงปิงเชื่อมค่ะ
อ๋อ ขนมผิง เขามีขนมหลายอย่างค่ะ คองแคง นี่ข้างๆ อยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรีเลยนะคะ เขาบอกมีปลาตะเพียนมารอกินอาหารเพียบ เช้าๆ เขามาให้อาหาร
นี่ไง
น้ำขึ้นดีก็
โหเขาทำอย่างสบายเลย นี่แสดงว่าน้ำท่วมถึงด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม
แถวนี้ยังมีปลานะที่พี่ป้อมจะไปแก่งกระจานน่ะจะต้องอาศัยแม่น้ำนี้ นี่แหละลงมาถึงแม่น้ำเพชรเนี่ยแหละ
เนี่ยแม่น้ำเพชร
แก่งที่จะไปกระโจนเล่นนั่นแหละ
มีผ้าถุงไม่จะตีโป่ง
จะมีน้ำไอ้นั่นน่ะเต้าหู้อร่อย เจ้าเต้าหู้
ตีโป่งเลยเนี่ย
น้ำเต้าหู้นึ่ง
ว่าเห็นแล้วอยากกระโดดเลยมันร้อน
โอ้เดี๋ยวนี้สะอาดขึ้นเยอะนะคะ
ทำไมเมื่อ
สมัยก่อนโอ้โห
ดำเลยเหรอคะ
ใช้ได้น้ำใช้ได้ดี
เมื่อก่อนขายข้าวพ่อ มาจาก บ้านแหลมมั่งอะไรมั่งก็มา
อันนี้เอาไอ้้ไม้ดอก
โอ
ดีจังเลยนี่แสดง
ที่มันโรยๆแล้วมันงอก
ตรงข้ามมาเป็น
ว่า
เนี่ยโอ้โหสวยเลย
โรงสีเดิมเขามากัน
เดี๋ยวนี้
เขามาบ้าน
อ๋อหมายถึง
ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
นี้
หนังสือเล่มนี้แล้วมี
มีพวกนี้
เรื่องเกี่ยวกับที่นี่ใช่ไหมฮะ
นี่ไงบ้านทรงไทยโบราณนะสมัย
เขามานี่ไง
มาเที่ยว
ก่อน
อ๋อ
มาเที่ยวมาดูไง
บ้านนี้มีประวัติ
มางามมาโอ้ตายมานี่เลย
พี่ชาย นี่เสรี
อืมเสรีพี่ชายพี่สาว
เอาเหรอ
นี่พี่สาว
เพื่อนเพื่อนที่นครศรีเขาก็ทำงานให้
ลอง จากพี่คนเมื่อกี้นี่หลานลูกเขา
เขาก็อยู่ในทีมของเสรี
สวยแล้วนี่แฟนเขาเหรอ
เนี่ยนี่แฟน
แล้ว พี่เป็นอะไรกับเขาอะคะ
ฮะ
พี่อะเป็นอะไรกับเขา
นี่ไงพี่สาวเหล่งเขา
พี่สาว
พี่สาวแท้ๆเลยอ๋อ
ก็เนี่ยลูกของป้า
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
แล้วคนนี้ พี่สาวแท้
นี่ ลูกไม่ก็เนี่ยต่อจาก
ๆน้องอ๋อ
พ่อก็มี3 คนไอ้4 คนป้าใหญ่นี่ไม่มีพ่อป้าคนหนึ่งเนี่ย มี7 คน
อ๋อ
แล้วก็มา
ซอย2วัดเกาะแก้วเนี่ยร้านอาลัวอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้านี้แล้วก็เจ้าบ้านปืนวัดเกาะแก้ว